สะพานปทุมธานีครับวันนี้มาดูพี่ตกปลากัน ตะโกกว่าเฮ้ย เออตะโกกเว้ยเฮ้ยหางแดงอ่ะกระสูบไปดิ เฮ้ยเจ้าขึ้นยังไงวะเนี่ย เฮ้ยกระสูบมาไงวะ เฮ้ยโอ้โหโทษดิ อุ้ยครึ่งโล เฮียมันมาต่อเลยแน่ๆเลย
น่าจะดูดปากแล้วไปเกี่ยวตรงนี้ต่อนะ
อ๋อ ผมกลัวมันมาไล่กัดลูกปลา
ฮะ
ไล่กัดลูกปลา
ใช่
กระสูบเว้ย
แล้วกับลูกปลาโดน
แมวมาแล้วแมวมา ไอคนมาตีปลาทั้งนั้นไม่กิน แสดงมันอยู่น้ำลึกนะ สูบ4 ขีดได้4 ขีดครึ่งโลอันนี้ตัวใหญ่นะ หมดฤทธิ์ก่อน
แรงเยอะจริง
นึกว่ากระสูบไม่ใช่แล้วหางแดงขึ้นมา ไอ้นู่นมาแล้วแมว สะพานปทุมครับ โอ้ย
ๆเอานี่ขึ้นมาดีกว่ามั้งเสียวหลุดมือ
เออ เดี๋ยวพลาด ใส่ป๋องผมก็ได้ เนี่ยป๋องขาว ล่วงเหรอวะไม่ล่วงไหม กระสูบมาแล้วครับปทุมธานีโอ้โหสุดยอดเลย กระสูบกินตะกร้อ น่าจะมา ไล่กินลูกปลาที่กินตะกร้อแล้ว ก็ตอนแรกมันต่อยเข้าอยู่ติ๊ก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 อันนี้จุ๊บไปเลย เนี่ยก็ทางปทุมธานีก็ อย่างสวยงามเสมอครับ เดี๋ยวนี้เราจะรอพี่อำนาจนะเราจะไปตกปลาที่โป๊ะตรงนู้น จะไปเล่นปลาหมากันไม่รู้จะได้หรือเปล่า เหยื่อไม่มีเลย
ปลาเล็กน่าจะไปต่อเหยื่อนั่นแหละ
ใช่ไอตอนแรกๆอ่ะตอนแรกมันตอดปลาเล็กไง นี่ไงได้อยู่ ตะเกล็ดตะเกล็ด ปลาเล็กแม่งได้ต่อไอ้นี่มาปุ๊บ ไอเหมียวมาแล้ว อีเหมียวจะมาแย่งแล้ว เมื่อไหร่จะมา ไอ้ก็อย่าลืมตามทาง MONSTERFISHINGTHAILAND ครับ วันนี้มีบันเทิงแน่นอนพี่อำนาจจะมาเยือนละ เส้นบางปะกงไงก็ไปตามครับ
ฮันแน่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ